อ่ะเด็กๆเอ่อเอกสาร Final เจ็ด นี้ก็คือเป็นเอกสารสุดท้ายที่จะออกข้อสอบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไร มันเกี่ยวข้องกับอนุกรมกำลัง ซึ่งจริงๆแล้วอนุกรมกำลังตัวนี้เราเคยเรียนมาแล้วในแคลคูลัสสอง แล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปใช้ในการช่วยหาผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์ที่ซับซ้อนขึ้นแต่เราจะไม่มาออกข้อสอบ ซึ่งอยู่ในเอกสารที่ แปด และ เก้า แต่จะอัพตัว Lecture Note ให้ ถ้าใครสงสัยก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับ เพราะว่าเนื้อหามันเยอะมาก ถ้าจะออก ถ้าจะสอบทีเดียวเนาะ ทีนี้เขาบอกว่าอนุกรมกำลังคือฟังก์ชันที่อยู่ในรูปตัวนี้ นี่ เอ ศูนย์ บวก เอ หนึ่ง คูณกับ x ลบ c บวกกับ เอ สอง คูณ x ลบ c กำลังสอง บวกไปเรื่อยๆ เอ สาม คูณ x ลบ c ทั้งหมดกำลังสาม บวกจนถึง เอ เอ็น คูณ x ลบ c ทั้งหมดกำลัง n แล้วก็บวกต่อไปอีก คือการบวกแบบไม่มีที่สิ้นสุดแบบนี้ เขาจะเรียกว่ามันคืออนุกรม ซึ่งสามารถเขียนอยู่ในอีกรูปหนึ่งได้ โอเคนะเด็กๆ รูปนั้นก็คือสัญลักษณ์นี้ หลายคนจะเรียกว่ามันคือซิกมาหรือหลายคนจะมองว่ามันคือซัม จะอ่านอะไรก็ได้ ซัมของอะไรเด็กๆ A N A ห้อย N เนาะ เพราะมันถ้าเราดู A ศูนย์ A หนึ่ง A สอง A สาม A N ไปเรื่อยๆ A ห้อย N คูณอยู่กับอะไร x ลบ c ถูกไหม ทั้งหมดกำลัง n แบบนี้แล้วกัน n ของที่จะเปลี่ยนตัวตัวห้อยตัวนี้เป็น k ก็ได้นะ เป็น k แล้ว k ตั้งแต่อะไรถึงอะไรก็ว่ากันไป ตรงนี้เราก็เล่น n ตั้งแต่หนึ่งจนถึง infinity คือมันพูดถึงการผลบวก ผลบวกของ a n x ลบ c ทั้งหมดกำลัง n แล้วก็วิ่ง n ไป n เป็นหนึ่งก็คือ อ่ะ n โอ้ n ตั้งแต่ศูนย์สิเด็กๆ ไม่ใช่หนึ่ง n ตั้งแต่ศูนย์ก็คือตัวแรกก็คือ a ศูนย์คูณกับ x ลบ c กำลังศูนย์ซึ่งตัวนี้ก็คือหนึ่งถูกปะก็เป็น a ศูนย์ตัวแรกคือ a ศูนย์นะ บวกกับผลบวกก็ไล่ n ไป n เป็นเลขหนึ่งก็จะเป็น a หนึ่งคูณ x ลบ c ทั้งหมดกำลังหนึ่งบวกต่อ a สองคูณ x ลบ c ทั้งหมดกำลังสองบวกไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่าสองตัวนี้มันเป็นอะไรกัน มันเป็นตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นการเขียนอนุกรมกำลังหรือ power series เขียนแบบนี้ก็ได้ และเราก็จะมีชื่อเรียกให้มันว่า เออ ถ้าเขียนแบบนี้นะ ไอ้ เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ สอง พวกนี้มันคือสัมประสิทธิ์ของอนุกรมกำลังนะ และ c ตัวนี้เนี่ยตัวที่อยู่ตรงเนี้ย จะเป็นเลขอะไรก็ได้ เขาจะเรียกว่ามันคือ ศูนย์กลางของอนุกรมกำลัง โอเคเนาะงั้นเดี๋ยวเราลองมาดู อ่า เราจะกระจายอนุกรมกำลังตัวอย่างในการกระจายอนุกรมกำลังดีกว่า แน่นอนถ้าเราเห็นแบบนี้แล้วเราจะมองอะไรเป็น เอ เอ็น นะมันคือ sum ของ เอ เอ็น ตัวนี้คือ เอ เอ็น และ c คือเลข สาม ถูกไหมสัมประสิทธิ์ของมันก็คือ อ่าหนึ่งส่วนสองกำลัง n และ c คือสาม ศูนย์กลางคือสามถ้าเรากระจายอนุกรมตัวนี้ออกมาก็แทน n เป็นศูนย์ไปก่อนก็จะเป็น หนึ่งส่วนสองกำลังศูนย์คูณ x ลบสาม กำลังศูนย์บวก หนึ่งส่วนสองกำลังหนึ่งคูณ x ลบสามทั้งหมดกำลังหนึ่ง ไล่ไป ไม่มีอะไรเลยเด็กๆก็ เปลี่ยนแค่ตัว n เป็นเลขหนึ่งไปศูนย์เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสาม บวกไปเรื่อยๆซึ่งตัวแรกมันก็จะได้เป็นอะไรหนึ่ง ถูกไหมเพราะมันคืออะไรเนี่ยตัวนี้มันคือหนึ่ง สองกำลังศูนย์ก็คือหนึ่งอยู่ดีก็จะเป็นหนึ่งนั่นเองหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองคูณ x ลบสาม บวกหนึ่งส่วนสี่คูณ x ลบสามกำลังสองแล้วก็บวกไปเรื่อยๆนี่คือการกระจายอนุกรมกำลังออกมา ข้อต่อไป เห็นแล้วว่าสัมประสิทธิ์ของอนุกรมกำลังนี้คืออะไรถ้าเรามองกันจริงๆเนาะ เราต้องมองตัวนี้นี่ หนึ่งส่วน n fact แล้วเรา c c เราต้องมองว่ามันคืออะไร c เราต้องมองว่ามันคือเลขลบหนึ่งถูกไหมเพราะอะไรถึงเป็นเลขลบหนึ่งเพราะ x บวกหนึ่งมันคือ x ลบด้วยลบหนึ่งนั่นเอง ดังนั้น c ก็เลยมองเป็นเลขลบหนึ่งนั่นเองเนาะคือตัวนี้ x ลบ c ถูกปะ คำถามถามว่า factorial ของ n เนี่ย n fact เนี่ยหมายถึงอะไรไหนหลายๆคนต้องรู้นะมันก็คือ n คูณ n ลบหนึ่ง คูณ n ลบสองไปเรื่อยๆ จนถึงอะไร คูณหนึ่งถูกไหมเด็กๆจนถึงคูณสามคูณสองคูณหนึ่งนั่นเอง ไล่ลงมา อ่ะไปดูการกระจายอนุกรมกำลังตัวแรก n เป็นหนึ่งนะก็จะเป็นอะไรหนึ่งส่วน หนึ่ง fact x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังหนึ่ง บวกต่อหนึ่งส่วนสองแฟก x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง อีกสักตัวหนึ่งหนึ่งส่วนสามแฟก คูณกับ x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสาม ซึ่งถอดออกมาเป็นอะไรเนี่ย ตัวแรกก็ได้ x บวกหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งส่วนสองคูณ x บวกหนึ่งกำลังสองถูกไหม หนึ่งส่วนสามแฟกสามแฟกคืออะไรก็คือสามคูณสองคูณหนึ่ง ก็คือหก คูณ x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสาม ก็ไล่ไป ทีนี้เวลาเขาเล่นเนี่ยเขาจะเล่นที่อนุกรมกำลังที่มีจุดศูนย์กลางเป็นศูนย์ก็น่าสนใจเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ตรงนี้เรามองเป็นอะไรนะ x ลบ c ใช่ไหม ทั้งหมดกำลัง n แต่ c ของเราต้องเป็นศูนย์นะ ในกรณีนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือแค่ x กำลัง n ถูกไหมเด็กๆ มันก็จะเป็น sum ของ a n x กำลัง n n ตั้งแต่ศูนย์จนถึง infinity ก็ไล่ไป a ศูนย์บวก a หนึ่ง x บวก a สอง x กำลังสองบวก a สาม x กำลังสามบวกจุดๆๆๆไปเรื่อยๆ งั้นลองมาดู ตัวแรกก่อน ถ้าเราจะ หาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระจายอนุกรมกำลังของพจน์แรกของของอนุกรมกำลังตัวแรกตัวบนนะ เฮ้ย อ่า ได้อะไรมันเป็นอนุกรมกำลังที่มีสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งถูกไหมเด็กๆและจุดศูนย์กลางคือศูนย์ a n มันมีหนึ่งมันมันไม่มีอะไรเลยติดอยู่ตรงนี้หมายถึงว่าไม่มีพจน์อื่นที่ที่ไม่ใช่หนึ่งอะเนาะมันเป็นหนึ่งเสมอเพราะฉะนั้นเราก็กระจายไปตัวแรก x กำลังศูนย์ บวก x กำลังหนึ่ง บวกไปเรื่อยๆ นั่นเองเพราะฉะนั้นมันก็คืออะไรหนึ่งบวก x กำลัง บวก x เฉยๆเนาะบวก x กำลังสอง บวก x กำลังสามบวก x กำลังสี่ไปเรื่อยๆตัวนี้เป็นอนุกรมกำลังที่ใช้บ่อย โอเคนะ ลองมาดูตัวถัดมา เราต้องมอง a n ให้ออกว่า a n คืออะไร a n คือตัวนี้ นี่ลบหนึ่งทั้งหมดกำลัง n ส่วน n แยกส่วนเอามาอยู่ฝั่งซ้ายได้นะเด็กๆแล้วก็ ค่าของจุดศูนย์กลางคือศูนย์เนาะ ลองไล่ไปซิ n ตั้งแต่หนึ่งก็จะเป็นอะไรลบหนึ่งกำลังหนึ่งส่วนหนึ่ง บวกกับลบหนึ่งเอาไปกำลังสองส่วนสอง x กำลังสอง บวกลบหนึ่งเอาไปกำลังสามเขียนสักสี่ตัวแล้วกัน ไล่ไป ตัวแรกได้อะไรเด็กๆ ก็เป็นลบ x ถูกไหม ตัวที่สอง ลบหนึ่งกำลังสองก็เป็นบวกไปแล้ว ถูกไหม ตรงนี้เป็นบวกไป ก็จะเหลือ x กำลังสองส่วนสอง ลบอะไร x กำลังสามส่วนสาม แล้วก็บวก x กำลังสี่ส่วนสี่ ไล่ไปแบบนี้ ไปเรื่อยๆ ทีนี้เขาเกิดคำถามที่ว่า แล้วมันบวกลบบวกอะไรแบบนี้กันไปเรื่อยๆเนี่ย อย่างเช่นตัวเนี้ยบวกกันไปเรื่อยๆอ่ะ มันมีผลลัพธ์ไหม อย่างตัวเนี้ยมันบวกลบกันไปเรื่อยๆเนี่ย มันมีผลลัพธ์ไหมว่ามันได้อะไร คือหลายๆคนจะมองว่าเฮ้ยมันบวกไปจนถึง infinity อ่ะ มันจะมีผลลัพธ์ไหมนะ เราก็บอกว่ามันมีผลลัพธ์ในบางกรณี มันสามารถบอกได้ว่ามันผลรวมของมันเนี่ย คืออะไรในบางกรณีนะ เขาก็เลยมีคำว่าการลู่เข้าของอนุกรมกำลังขึ้นมา มีการลู่เข้าของอนุกรมกำลังขึ้นมาว่า อย่างอนุกรมกำลังเนี้ย บวกกันไปเรื่อยๆแล้ว จะมีผลลัพธ์เป็นอะไร เขาก็บอกว่างั้นเดี๋ยวมาลองพิจารณาตัวนี้กันก่อน เอส หนึ่ง เอ็กซ์ แบบนี้ ให้เป็น เอาตัวนี้ก่อนนะ ให้เป็นผลรวม สองตัวแรก ตัวนี้เป็น เอส หนึ่ง เอ็กซ์ แบบนี้ก่อน มันก็คือ เอ ศูนย์ บวก เอ หนึ่ง อ่า เอ หนึ่ง คูณกับ x เนาะ แต่ถ้า เอส สอง เอ็กซ์ ให้มองเป็น ผลรวมของสามพจน์แรก ก็จะเป็นอะไร เอ ศูนย์ บวก เอ หนึ่ง x บวก เอ สอง x กำลังสอง แต่ถ้าเป็น เอส สาม ก็คือผลรวมของสี่พจน์แรก เอส สาม นะ เป็นผลรวมของสี่พจน์แรก เอ ศูนย์ บวก เอ หนึ่ง x บวก เอ สอง x กำลังสอง บวก เอ สาม x กำลังสาม คือเราอยากให้ตัวห้อยเนี่ยมันตรงกัน แต่มันอย่าลืมว่ามันต้องเริ่มที่ เอ ศูนย์ เนาะ ก็คือสี่พจน์แรกหรือบวกกันจนถึงพจน์ที่ อ่า เป็น เอ สาม x กำลังสาม จำอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าตรงนี้มันเป็น เอส เอ็น เนาะ มันก็คือ ผลรวมของ อ่า n บวกหนึ่งพจน์แรก ก็ไล่ไปเริ่ม จริงๆมันเริ่มตัวเนี้ยมองเป็นพจน์ที่หนึ่ง พจน์ที่สอง พจน์ที่สาม ไปจนถึงพจน์ที่ n แล้วก็บวกตัวแรกอีกเป็นพจน์ที่ n บวกหนึ่ง ก็คือ n บวกหนึ่ง พจน์แรก นั่นเอง เรากำหนดมันขึ้นมาก่อนว่าให้สัญลักษณ์ s ห้อย n เนี่ยมันคือ เดี๋ยวพูดอีกทีหนึ่งนะ นี่ เราจะให้ sn เนี่ยก็คือเป็นผลบวกย่อยของ n บวกหนึ่งพจน์แรกของอนุกรม เนี่ยเอา n บวกหนึ่งพจน์แรกมา มามองเป็น sn ตัวนี้ โอเคนะครับ ทีนี้คำถามถามว่าไออนุกรมกำลัง ไออนุกรมกำลังตัวนั้นที่เรากำลังจะหาว่าผลบวกของมันน่ะมันแบบบวกกันเสร็จแล้วได้อะไรเขาก็บอกว่ามันมี มันมีสองคำก็คือคำที่หนึ่งคือคำว่าลู่เข้า กับอีกคำหนึ่งคือลู่ออก ลู่เข้าคือเหมือนแบบบวกกันเสร็จแล้วไปเรื่อยๆจนถึง infinity เนี่ย มันลู่เข้านะมันออกมาเป็นจำนวนจริงนะ ก็คือ มันลู่เข้าไปที่ f x สักฟังก์ชันหนึ่ง และเรารู้ด้วยว่า f x ตัวนั้นคืออะไร f x ตัวนั้นคือ ลิมิตของ sn เอา sn ที่เราหามาเมื่อกี้เอาตัวเนี้ยมา take limit n เข้าสู่ infinity แล้วเราจะบอกว่าถ้าลิมิตตัวเนี้ยมันหาค่าได้ อนุกรมกำลังจะลู่เข้าไปที่ f x ตัวเดียวกันกับค่าของลิมิตนั่นเอง แต่ถ้าลิมิตของ sn เมื่อ n เข้าสู่ infinity เนี่ยหาค่าไม่ได้ตัวนี้เป็นลิมิตที่อนันต์นะเคยเรียนมาแล้วตอนแคลหนึ่งนะถ้าหาค่าไม่ได้ อนุกรมกำลังจะลู่ออก มีเงื่อนไขแค่นี้เอง เราลองมาดูกันดีกว่า ตัวนี้อนุกรมกำลังเลขาคณิต ตัวนี้ใช้บ่อย เราลองมาดูก่อนว่ามันถ้าเราลองกระจายดูนะเด็กๆมันเป็น sum ของอะไร x กำลัง n n ตั้งแต่ ศูนย์จนถึง infinity ลองกระจายดิมันคืออะไรนะ หนึ่งบวก x บวก x กำลังสองบวก x กำลังสามบวก x กำลังสี่ โอเคปะ ซึ่ง เราทำไง เรา กำลังจะดูลิมิตของ sn คืออาจต้องพูดว่าเรากำลังจะดูว่าตัวนี้อนุกรมกำลังตัวนี้มันลู่เข้าไปที่อะไรไหม เราก็ไปดู sn ของเราก่อนดีกว่า sn คืออะไร มาดูกันนะ sn มันก็คือ ผลบวก n บวกหนึ่งพจน์แรกก็คือหนึ่งบวก x อืม ซึ่งไออนุกรมเนี้ยเขาเรียกว่าอนุกรมเลขาคณิต ทำไมถึงเป็นอนุกรมเลขาคณิต อนุกรมเลขาคณิต ถ้าเราลองมองเนาะเด็กๆ ใจเย็นๆนะ ตัวที่หนึ่ง ตัวกับตัวที่สอง กับตัวสองกับสาม สามกับสี่ สี่กับห้า มันมีอัตราส่วนที่เท่ากันเสมอ อนุกรมเลขาคณิตเนี่ย คำว่าอนุกรมเลขาคณิต มันบอกเราว่าอะไร มันบอกเราว่า พจน์ที่ n บวกหนึ่ง หารด้วยพจน์ที่ n มันมีอัตราส่วนที่คงที่คือเป็น r เสมอ จำได้ไหม อันนี้คืออนุกรมเลขาคณิต แต่ถ้าอนุกรมเลขคณิตมันจะเป็นยังไง an บวกหนึ่งลบออกด้วย an ก็คือตัวที่อยู่ติดกันอ่ะ มันจะห่างเท่ากันเสมอ นั่นคือเลขคณิต แต่ถ้าเลขาคณิตคืออัตราส่วนของตัวที่ติดกัน มันจะเท่ากันเสมอ เพราะฉะนั้นสูตรเกี่ยวกับอนุกรมเลขาคณิต สูตรอนุกรมเลขาคณิต อันนี้ตั้งแต่มมัธยมแล้วเนาะ สูตรมันว่ายังไงเด็กๆ มันคือ สูตรมันก่อนนะ มันก็คือ เอ ศูนย์ คูณกับหนึ่งลบ r กำลัง n บวกหนึ่ง ทั้งหมด ส่วนด้วยหนึ่งลบ r คำถามถามว่าตอนนี้มันตรงนี้มันคือสูตรถูกไหมเด็กๆ มันคือสูตร เราต้องแปลงสูตรจากอนุกรมของเราว่ามันคืออะไรกันแน่ เราก็แปลงมันออกมา เอ ศูนย์ คืออะไร เอ ศูนย์ คือตัวนี้ นี่ เอ ศูนย์ เอ ศูนย์ คือเลขหนึ่งถูกไหม ก็จะเป็นหนึ่งคูณอยู่กับหนึ่งลบ r ของเราคืออะไร r ของเราคือพจน์หลังหารด้วยพจน์หน้า ทุกอันเลยจะใช้คู่ไหนก็ได้ พจน์หลังหารด้วยพจน์หน้า ซึ่งมันก็คืออะไร ซึ่งมันก็คืออัตราส่วนมันคือ x ถูกไหมเด็กๆ x กำลังสองหารด้วย x ก็คือ x x กำลังสามหารด้วย x กำลังสองก็คือ x เฉยๆ เพราะฉะนั้น r ของเราในอนุกรมเลขาคณิตข้อนี้คือ x โอเคนะ มันก็มองเป็น x ยกกำลัง n บวกหนึ่ง เก็บไว้ ทั้งหมด ส่วนด้วย หนึ่งลบ x แบบนี้ เพราะฉะนั้นเขียนสรุปอีกทีหนึ่งมันได้อะไร ก็จะเป็น หนึ่งลบ x กำลัง n บวกหนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่งลบ x ออกมานะ ทีนี้เรากำลังจะพิจารณาลิมิตของ เอส เอ็น ถูกไหมเด็กๆ เราไปพิจารณาลิมิตของ เอส เอ็น เมื่อ n ไปที่ infinity มันก็คือลิมิตของฟังก์ชันตัวบนนั่นแหละ มันก็คือ หนึ่งลบ x กำลัง n บวกหนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งลบ x นั่นเอง เรากำลังจะดูค่าของมันว่ามันเป็นอะไร และตัวที่เกี่ยวข้องกับ n ตอนนี้ n มันกำลังวิ่งถูกไหมเด็กๆ n มันกำลังวิ่งไปที่ infinity ตัวที่เกี่ยวข้องกับ n ตัวเดียวคือพจน์นี้ พจน์นี้มีความเกี่ยวข้องกับ n งั้นเราลองมาดูกันดีกว่าว่าถ้า n วิ่งไปที่ infinity แล้วไอ้พจน์ x กำลัง n บวกหนึ่งมันจะวิ่งไปที่อะไร เราตั้งคำถามไว้ก่อนนะ ถ้า n ลู่ไปที่ infinity แล้ว x กำลัง n บวกหนึ่ง จะมีค่าเป็นอย่างไร เราลองมาดูกัน ถ้าเราพิจารณา x เป็นเลขสองก่อน ถ้าพิจารณา x เป็นเลขสองปึ๊บคำถามถามว่า x กำลัง n บวกหนึ่ง ที่เรากำลังจะสนใจถูกไหม มันก็คือ สองกำลัง n บวกหนึ่ง มันจะมีค่าเป็นยังไงเมื่อ n เข้าสู่ infinity เด็กๆ สองกำลัง n บวกหนึ่ง มันก็เหมือน สองกำลังตี้อ่ะ สองกำลังเยอะๆ สองกำลังหนึ่งล้าน สองกำลังสองล้าน โอ้ มันก็หนีไปที่ infinity เหมือนกัน แต่ถ้าเราพิจารณาเปลี่ยนใหม่ เป็นอะไร x เปลี่ยนเป็นเลขลบสองบ้างปึ๊บเราจะได้อะไรออกมา x กำลัง n บวกหนึ่ง ซึ่งมันก็คือลบสองทั้งหมดกำลัง n บวกหนึ่ง ยิ่งมันยกกำลังเยอะๆ ถูกไหมเด็กๆ มันเครื่องหมายมันจะเป็นยังไงก่อน ลบสองกำลังหนึ่ง ลบสองกำลังสอง ลบสองเอาไปกำลังสาม ลบสองเอาไปกำลังสี่ เครื่องหมายมันสลับ แต่ตัวเลขมันเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกัน ถูกไหม มันก็จะเป็น เป็นอะไรอะ ลบสอง สี่ อ่า ลบแปด สิบหก คือเครื่องหมายสลับ แต่ตัวเลขมันเยอะขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ยังคงลู่ออกอยู่ดี แต่มันไม่ได้บอกว่าไปที่ตี้หรือลบตี้นะ แต่ถ้าเรามอง x เป็นเลขนี้ ถ้าเรามอง x เป็นหนึ่งส่วนสองแล้วกัน จะได้ว่าอะไร x กำลัง n บวกหนึ่ง มันก็คือ หนึ่งส่วนสอง เอาไปกำลัง n บวกหนึ่ง ซึ่งถ้าเราเอา n เข้าสู่ infinity มันคือ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังเยอะๆ ศูนย์จุดห้า กำลังหนึ่ง ถ้าเราลองมองเขียนแอบคิด ศูนย์จุดห้า กำลังหนึ่ง ได้ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า เอาไปกำลังสอง ได้ ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดห้า เอาไปกำลังอะไร ศูนย์จุดห้า ถ้าเราเอาไปกำลังสาม จะได้อะไรเด็กๆเขียน ศูนย์จุดห้า เอาไปกำลังสาม มันก็จะออกเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ถูกไหม ตัวเลขมันลดลงเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เลย ยิ่งยกกำลังเยอะๆ ตัวนี้ยิ่งลู่เข้าอะไร ศูนย์ เมื่อ n เข้าสู่ infinity นะ อันนี้คือกำลังพิจารณาเมื่อ n เข้าสู่ infinity ทั้งหมดนะ เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนดีกว่า กันงงเมื่อเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเห็นภาพแล้วว่าถ้า x ของเรามันมีค่าเป็นศูนย์กว่าๆ ถ้า x ของเรามีค่าเป็นศูนย์กว่าๆ โอเคไหมเด็กๆ x กำลัง n บวกหนึ่งเนี่ย เมื่อ n เข้าสู่ infinity เนี่ย มันจะลู่เข้าสู่ศูนย์ แต่ถ้าเรามอง x ตรงนี้ติดลบขึ้นมาเป็นลบศูนย์กว่าๆเหมือนกัน ลองเอาไปยกกำลังดิ ตรงนี้ก็เป็นลบถูกไหม ลบครึ่ง ลบ ศูนย์จุดห้า ถ้าเอาไปยกกำลัง ยกกำลัง ยกกำลังนะ มันก็จะเป็นอะไร ลบ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า แล้วก็ไล่ลงไปอีก ก็คือสุดท้ายมันก็ยังเข้าใกล้ศูนย์อยู่ดี แต่เข้าใกล้ศูนย์แบบเครื่องหมายคนละฝั่ง แต่มันก็ยังถือว่าเข้าใกล้ศูนย์อยู่นะ เพราะฉะนั้น ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ที่เราพยายามทำ เดี๋ยวต้องสร้างทั้งหมดไว้ก่อน เฮ้ย ทั้งหมดนี้มันกำลังจะไปสรุปตัวบนว่าไอ้ลิมิตของหนึ่งลบ x กำลัง n บวกหนึ่งเนี่ยคือไปพิจารณาที่ x กำลัง n บวกหนึ่ง มันจะลู่ออกเราไม่สนใจเราสนใจที่เมื่อไหร่มันจะลู่เข้าถูกไหมเด็กๆคำตอบมันจะเป็นอะไรหนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่งลบ x แบบนี้ ได้เมื่อไหร่เมื่อกรณีที่ x มันอยู่ในช่วงอะไร เอ่อเป็นศูนย์กว่าๆหรือเป็นลบศูนย์กว่าๆหรือเป็นศูนย์ก็ได้ มันจะเป็นแบบนี้เมื่อ x ของพวกเราคือมันมากกว่าลบหนึ่งแต่น้อยกว่าหนึ่ง คืออยู่ในช่วงเนี้ยตั้งแต่ลบศูนย์กว่าๆจนถึงศูนย์กว่าๆแล้วมันจะมันจะลู่เข้า ทั้งหมดทั้งมวลเราทำมาได้แบบนี้ กำลังจะสรุปอะไร นี่ อนุกรมตัวนี้ที่เรากำลังสนใจเมื่อกี้อนุกรมเลขาคณิต summation ของ x กำลัง n n ตั้งแต่ศูนย์ถึง infinity มันจะลู่เข้ามาที่ตัวนี้ เมื่อ จริงๆแล้วตัวนี้มันคืออะไรเนี่ย เมื่อ x มันมากกว่าลบหนึ่งแต่น้อยกว่าหนึ่งถูกไหมหรือมันจะมองเป็น absolute ของ x น้อยกว่าหนึ่งก็ได้ แต่ถ้า absolute ของ x มันมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง อนุกรมดังกล่าวมันจะ ลู่ออก โอเคนะเด็กๆแล้วเราก็เลย มาสรุปอีกทีหนึ่งว่า summation ของ x กำลัง n มันจะลู่เข้ามาที่ตัวนี้นะหนึ่งส่วนหนึ่งลบ x เมื่อ x อยู่ในช่วงลบหนึ่งถึงหนึ่งช่วงเปิดตัวนี้ก็คือความหมายเดียวกันโอเคนะเด็กๆดังนั้นตัวนี้คืออนุกรมกำลังตัวแรกที่เรารู้ว่ามันลู่เข้ามาที่ตัวนี้นะและลู่เข้าเมื่อไหร่ก็ต้องตอบว่าเมื่อ x มันมีค่า อยู่ในช่วง ลบหนึ่งถึงหนึ่งนั่นเองเนาะ โอเค ทีนี้มันมีอนุกรมกำลังตัวอื่นๆมันมีอนุกรมกำลังตัวอื่นๆที่เรากำลังจะดูว่ามันลู่เข้าไปที่อะไร นี่เยอะแยะเลยเด็กๆ เป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆอย่างเช่นอนุกรมกำลังที่มีหน้าตาแบบนี้ มันจะลู่เข้ามาที่ log ของหนึ่งบวก x นะอนุกรมกำลังแบบนี้มันจะลู่เข้าไปที่ e กำลัง x นะเมื่อสอดคล้องเหตุการณ์แบบนี้ นี่อย่างข้อแรกเราเรารู้แล้วถูกไหมได้ตัวนี้เมื่อ x มัน อยู่ในช่วงเปิดลบหนึ่ง หนึ่งเนาะ เยอะแยะเลย อนุกรมกำลังจะลู่เข้าไปที่อะไร อ๋อ ไม่ได้เน้นให้จำนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างที่ให้ดูไว้เฉยๆก็พอ โอเคนะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้อีกนิดนึง คุณสมบัติของอนุกรมกำลัง อืม น่าจะพูดถึงในคลิปถัดไปได้นะเด็กๆ ตอนนี้เราดูแค่อนุกรมกำลังมันลู่เข้ามาที่ตัวนี้ก่อนก็พอนะครับ ตัวแรกคือตัวที่อยากให้จำได้ แต่หลังจากนั้นคือถ้าจะใช้ก็มานั่งเปิดดูก็ได้ เพราะว่ามันค่อนข้างซับซ้อนละ โอเคเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ